บทที่571อันที่จริงนายท่านซ่งก็อดใจแทบไม่ไหวแล้ว ตอนที่เอามาถือไว้ในมือก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวที่จะกินมันเข้าไปในทันที ถึงอย่างไรเขาก็เคยเห็นซือเทียนฉีหลังจากที่กินยาเข้าไปแล้ว รู้ว่ายาอายุวัฒนะมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดังนั้นเอามาไว้ในมือแล้วก็ยังไม่วางใจ กลัวว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น มีเพียงแค่กินเข้าไปเท่านั้นถึงจะมีความสบายใจที่แท้จริง ในเมื่อเย่เฉินก็พูดแล้วนายท่านซ่งก็รีบตบปากรับคำทันที พลางพูดอย่างซาบซึ้งว่าอาจารย์เย่งั้นผมจะขอรับประทานเดี๋ยวนี้เลยนะครับ พูดจบนายท่านซ่งก็ถือยาอายุวัฒนะในมือด้วยความระมัดระวัง บรรจงใส่เข้าไปในปากด้วยความซาบซึ้งและรีบกลืนมันเข้าไปในช่องท้องทันใด เมื่อกลืนเข้าไปแล้วนายท่านซ่งก็รู้สึกว่าเม็ดยากลายเป็นกระแสน้ำอุ่นไหลเข้าสู่แขนขาและเส้นเลือดของเขาทำให้กระชุ่มกระชวยทันทีเหมือนย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่นยังไงอย่างนั้น ในเวลานี้ทุกเซลล์ของร่างกายจู่ๆก็เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เหมือนกับซือเทียนฉีนายท่านซ่งเมื่อได้รับการบำรุงของฤทธิ์ยาไปทั่วทั้งร่างกายแล้ว ทันใดนั้นทั้งร่างกายก็เปล่งประกายด้วยความอ่อนเยาว์ที่หายไปเป็นเวลานาน เขาถึงขั้นกับประหลาดใจเมื่อบาดแผลภายในและโรคเก่าที่อยู่กับตัวเองมาเป็นเวลาหลายปีก็ค่อยๆจางหายไป ริ้วรอยบนผิวหนังทั่วใบหน้าก็ตื้นขึ้นมาไม่น้อย และกระชับขึ้นเยอะเลยราวกับกินคอลลาเจนล้านมิลลิกรัมยังไงอย่างนั้น ทว่าในตอนนี้จู่ๆเขาก็รู้สึกคันหนังศีรษะไปชั่วขณะหนึ่งราวกับว่าเป็นรังแคแต่ไม่ใช่ดูๆไปมันเหมือนว่ากำลังมีผมเส้นใหม่งอกขึ้นมาซะอย่างนั้น ในเวลานี้ทุกสายตาของผู้คนในงานเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของนายท่านซ่งน่าอัศจรรย์มากอย่างไม่อาจหาอะไรมาเทียบเทียมได้ ทุกคนก็ตาค้าง ร่างกายเดิมที่งอนแง่นของนายท่านซ่งจู่ๆก็เปลี่ยนมาเป็นตรงทื่อขึ้นโดยตรง ผมที่ขาวไปทั้งหัวก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ แม้ว่าจะไม่ได้ดำหมดทั้งหัว แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว ตรงจุดนี้ไม่สำคัญเพราะนายท่านมียาย้อมผม ทว่าเส้นริ้วรอยบนใบหน้าก็จางลงจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่สิ บวกกับเลือดเนื้อและจิตวิญญาณล้วนแต่แตกต่างจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ถ้าเมื่อก่อนนายท่านซ่งดูแล้วน่าจะอายุราวๆ80กว่าปี ชายชราที่กำลังจะเข้าโลงทว่าเมื่อดูตอนนี้แล้วอย่างมากก็อายุประมาณ60กว่าปีเท่านั้น อีกอย่างเลือดเนื้อและจิตวิญญาณของนายท่านซ่งก็เปลี่ยนเป็นดีมาก ความกระปรี้กระเปร่าที่ในตา มีเงาร่างของคนวัยกลางคนอย่างไม่คาดคิด ก่อนหน้านี้คนเหล่านี้ต่างดูถูกเหยียดหยามยาวิเศษ แต่ในเวลานี้เมื่อเห็นนายท่านซ่งเปลี่ยนไป ก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงไปตามๆกัน ใครก็ไม่เคยเห็นฉากที่น่าอัศจรรย์ขนาดนี้ แม้แต่ซ่งหวั่นถิงก็ยังตกตะลึงกับภาพนี้ ชายชราก่อนหน้านี้ตอนนี้เขากลายเป็นชายวัยกลางคนที่มีผมขาวสลับดำแล้ว นี่ทำให้ซ่งหว่านถิงคิดถึงเมื่อ10 กว่าปีก่อน เมื่อตอนที่พ่อแม่เสียชีวิตชายชราคนนั้นที่โอบกอดตัวเองไว้ในอ้อมแขน บอกตัวเองว่าไม่ต้องกลัวยังมีเขาอยู่ คุณปู่ในตอนนั้นอายุก็60 กว่าปีดูแล้วเหมือนกับตอนนี้เลย และพูดได้ว่านาฬิกาชีวิตของคุณปู่เพราะยาวิเศษเม็ดนี้ถึงได้เกิดการย้อนวัยกลับมาได้ อายุขัยของเขาเกรงว่าน่าจะยืดยาวไปได้กว่า10 ปี นี่ก็หมายความว่าคุณปู่จะมีอายุยาวถึง100 ปีใช่ไหม ซ่งหว่านถิงถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความดีใจออกมา ญาติคนอื่นๆของตระกูลซ่งล้วนแต่ไม่ได้สนใจตัวเธอจริงๆสักหน่อย หลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปเบื้องหน้าพวกเขาแสดงความโศกเศร้า แต่ในใจกลับยินดีปรีดาฉลองให้กับคนที่แย่งมรดกกับพวกเขาลดน้อยลงไปแล้วหนึ่งคน ดังนั้นญาติที่เหลือเพียงคนเดียวของเธอบนโลกนี้ก็คือนายท่านซ่ง แน่นอนว่าเธอหวังว่าปู่ซ่งจะมีชีวิตที่ยืนยาว ตอนแรกนั้นที่นายท่านซ่งเป็นโรคร้ายหมดทางรักษาเคยพูดกับเธอว่าสิ่งที่เสียใจมากที่สุดคือไม่ได้เห็นเธอแต่งงาน นายท่านพูดว่าคุณพ่อของวันถิงเสียชีวิตตั้งแต่เธอเด็กๆเป็นเด็กคนหนึ่งที่เขาห่วงใยมากที่สุดและเป็นเด็กที่เขาชอบมากที่สุดแน่นอนว่าเธอยังเป็นเด็กที่ปฏิบัติต่อเขาอย่างจริงใจและกตัญญูที่สุด ดังนั้นเขาจึงกลัวว่าจู่ๆตัวเองจะตายไปอย่างกระทันหันและซ่งหวั่นถิงก็ยังไม่ได้แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝา ถ้าเป็นแบบนั้นซ่งหวั่นถิงก็กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวและลำบากยากแค้น นายท่านซ่งหวังว่าจะได้เห็นเธอแต่งงานและแต่งงานกับผู้ชายที่รักเธอและเธอก็รักเขามีความน่าเชื่อถือมั่นคงและสามารถดูแลและปกป้องเธอได้ ขอเพียงแค่นี้ตัวเองถึงจะตายไปอย่างหมดห่วง แต่ตอนนี้ซ่งหวั่นถิงรู้แล้วว่าคุณปู่ไม่ต้องกังวลในเรื่องที่จะไม่ได้เห็นตัวเองแต่งงานอีกต่อไปแล้ว อย่างน้อยเขาก็มีอายุขัยยืดยาวไปอีก10 กว่าปี ไม่เพียงได้เห็นตัวเองแต่งงานถึงขั้นที่ว่าได้เห็นตัวเองมีลูกด้วย ได้เพลิดเพลินไปกับครอบครัวทั้งสี่ช่วงอายุคนอย่างมีความสุข เมื่อคิดมาถึงตรงนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะมองไปยังเย่เฉินอีกครั้ง บทที่572 ถ้าพูดถึงเรื่องแต่งงานมีลูกเธอยอมแต่งงานกับเย่เฉินเพียงคนเดียว แต่ว่าเย่เฉินจะรักเธอหรือเปล่านี่สิ เย่เฉินจะยอมทิ้งการแต่งงานที่ไม่สมกับชื่อเสียงในตอนนี้ของเขาแล้วมาอยู่กับตัวเองหรือไม่ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ในใจของซ่งหวั่นถิงก็ค่อนข้างเป็นกังวล และในเวลานี้คนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เกิดความโกลาหลขึ้นแล้ว พวกเขาต่างเห็นด้วยตาตัวเองถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับตัวของนายท่านซ่งราวกับว่าเห็นพระเจ้าแล้ว นี่เป็นไปไม่ได้ทำไมจู่ๆนายท่านซ่งถึงได้ดูเด็กลงมากขนาดนี้ พระเจ้านี้เป็นประสิทธิภาพของยาวิเศษนั่นจริงๆเหรอ แค่เม็ดเดียวก็ทำเอาเด็กลง10 กว่าปีได้เลยนะนี่มันยาวิเศษชัดๆอาจารย์เย่แท้ที่จริงก็เป็นมังกรตัวจริงบนโลกมนุษย์ ฉันอยากได้ยาวิเศษนี้ ฉันก็ต้องการแม้ว่าราคา10 ล้านฉันก็จะยอมซื้อ10 ล้านหรือ คุณก็พูดไป แม้100 ล้านฉันก็ซื้อ เฮ้ยถ้าอาจารย์เย่ขายจริงๆแล้วก็ฉันให้200 ล้านไปเลย คนในเหตุการณ์ต่างก็อุทานด้วยความตื่นตะลึงอย่างท่วมท้น ถ้าหากไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองใครจะกล้าเชื่อบนโลกใบนี้จะมีเรื่องที่คนแก่กลับกลายเป็นคนหนุ่มได้ เรื่องแบบนี้ที่เห็นได้เฉพาะในทีวีเท่านั้นจู่ๆก็มาปรากฏให้เห็นต่อหน้าในตอนนี้แล้ว คนในเหตุการณ์ล้วนแต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนใหญ่ก็ 40-50 ปีแล้วหรือมีอายุมากกว่านั้น คนในวัยนี้รู้สึกถึงความโหดร้ายของวันเวลาและทำเอาเจ็บปวดมานานแล้วบางคนอายุปาเข้าไป60ทว่ายังคิดว่าตัวเองเพิ่งจะอายุ30ก็มีถมเท ผู้ชายที่อายุ 50-60 ปีริ้วรอยตีนกาทั้งสารพัดตีนได้คืบคลานมาบนใบหน้าตั้งนานแล้วอีกทั้งสมรรถภาพทางกายก็แย่กว่าตอนวัยรุ่นมากลุกก็โอยนั่งก็โอยไม่ต้องพูดถึงเอา ทั้งหมดทั้งปวงล้วนแต่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ทั้งนั้น ส่วนเส้นผมก็ร่วงกินนิดหน่อยก็อ้วนจู่ๆก็ตื่นกลางดึกซะงั้นและการหดตัวอย่างรวดเร็วในความเป็นชายก็เป็นความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายได้ของชายวัยกลางคน จะมีผู้ชายอายุ 50-60 ปีคนไหนบ้างที่ไม่คิดถึงความสุขในช่วงเวลาวัยรุ่นหนุ่มสาวของตัวเองบ้าง เพียงแต่เสียดายผู้ชายส่วนใหญ่เมื่อวัยรุ่นล้วนแต่มีความแข็งแกร่งทางกายแต่ไม่มีกำลังทรัพย์แต่เมื่ออายุมากแล้วกลับกลายเป็นว่ามีกำลังทรัพย์ทว่าไม่มีกำลังกายซะงั้น เมื่อคิดถึงกำลังทรัพย์และความแข็งแกร่งทางกายและมีกำลังวังชาร่วมด้วยนอกจากทายาทรุ่นที่สองอย่างอูตงไห่แล้วจะมีใครหน้าไหนที่มีโอกาสเช่นนี้อีก ช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยเพศตรงข้ามของคนส่วนใหญ่กลับไม่มีเพศตรงข้ามเหลียวมองอายุเยอะแล้วธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วหนุ่มสาววัยรุ่นต่างก็รายล้อมกันเข้ามาใจน่าสู้แต่แรงไม่ยอมเป็นใจสู้ด้วย ผู้ชายวัยกลางคนอย่างนี้ไม่ได้คาดหวังที่จะสามารถสัมผัสความน่าอัศจรรย์ที่มีทั้งกำลังทรัพย์และกำลังกายสองอย่างอยู่ร่วมกันทำได้เพียงเพ้อฝันว่าเกิดชาติภพหน้าถึงจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ดังนั้นเมื่อพวกเขาได้เห็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับนายท่านซ่งต่อหน้าต่อตาในใจของแต่ละคนต่างก็รอคอยกันอย่างรุ่มร้อนอย่างไม่อาจบรรยายได้ แม้แต่อูตงไห่ที่เป็นทายาทรุ่นที่สองตั้งแต่ยังหนุ่มในตอนนี้เมื่อเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของนายท่านซ่งในใจก็ปรารถนาเช่นกันอย่างไม่อาจจะเทียบได้ เขาผ่านประสบการณ์ช่วงวัยรุ่นที่มีทั้งกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังวังชามาแล้ว เขาในเวลานั้นเป็นทั้งเพลย์บอยที่มีสาวสวยๆวิ่งไล่ตามกันอย่างนับไม่ถ้วน ก็คือผู้ชายที่รายล้อมไปด้วยผู้หญิง แต่สามารถรักษาหัวใจของตัวเองไว้ได้โดยไม่ได้รับอิทธิพลอะไรจากสาวๆเหล่านั้น มันช่างสง่างามอย่างมากเลยจริงๆไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณหวังสามีแห่งชาติในตอนนี้เลยสักนิด แต่ว่านั่นก็เป็นเพียงประวัติที่รุ่งโรจน์ของอูตงไห่เท่านั้น เมื่อก่อนเวลามีเซ็กยิงน้ำออกไปได้ไกล ทว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วยิงได้ไกลสุดก็แค่หัวแม่โป้งเท้าของตัวเองเท่านั้น ยิ่งเป็นแบบนี้เขายิ่งคิดถึงช่วงวัยรุ่นที่มีวีรกรรมที่กล้าหาญนั่นปลดปล่อยได้เต็มที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆดังนั้นในเวลานี้เขามองไปยังเย่เฉินความโกรธแค้นก่อนหน้านี้ก็พลันมลายหายไปแล้ว และสิ่งที่มาทดแทนก็คือความปรารถนาและความคาดหวังที่แรงกล้า ดังนั้นเขาจึงเดินไปหาเย่เฉินโดยไม่ตั้งใจ สองมือกำหมัดพลางโค้งคำนับเล็กน้อยโพล่งพูดออกไปด้วยความเคารพอาจารย์เย่ไม่ทราบว่ายาวิเศษนี้ท่านได้แต่ใดมา ไม่ทราบว่าคุณยังพอมีเหลืออีกบ้างไหม ถ้าหากมีอาจารย์เย่ได้โปรดมอบยาเม็ดที่เหลือให้กระผมเถอะครับ กระผมยินยอมจ่ายเงิน500 ล้านหยวนนะครับ บทที่573 ทันใดนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนตกตะลึง เพราะไม่มีใครคาดคิดเมื่อกี้ยังเพิ่งด่าทอกับเย่เฉินกันอยู่หมาดๆแม้แต่อูตงไห่เองก็กดดันนายท่านส่งให้พูดอธิบาย จู่ๆก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วราวกับหน้ามือเป็นหลังเท้า แม้แต่อูซินเองก็ยังตกตะลึงจนตาค้าง เขาโพล่งพูดออกมาโดยไม่รู้ตัว นี่พ่อ พ่อจะเกรงใจไอ้ลูกเขยที่ตกถังข้าวสารคนนี้ขนาดนี้ทำไมกัน พ่อลืมไปแล้วเหรอเมื่อกี้ตอนที่เขาอยู่ข้างนอกยังว่าครอบครัวของเราเป็นขยะอยู่นะ อูตงไห่โพล่งพูดออกไป ไอ้ลูกชั่วอัปรีหุบปากแกเดี๋ยวนี้เลยนะ แน่นอนว่าคำพูดเหล่านี้อูตงไห่ไม่สามารถพูดต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ได้ แต่ว่าเขาคำรามคำนี้อยู่ในใจแล้ว แกมันไอ้สารเลวจะรู้เรื่องอะไรล่ะ แกอายุยังน้อย20กว่าปีเองเป็นช่วงที่ถึงจุดสูงสุดของร่างกาย แกสามารถร้องเพลงได้ทุกคืนดื่มเหล้าได้ทุกวันเข้านอนตี 3ตื่น9 โมงเช้าไม่นอนทั้งคืนแต่ฉันไม่สามารถทำแบบนี้ได้มึงรู้ไหม สภาพของแกในตอนนี้ก็เปรียบเสมือนคนที่กินดีอยู่ดีไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่อดอดอยากอยากหรอก วันๆแกก็กินอาหารอย่างอร็ดอร่อยไม่มีทางเข้าใจคนที่ไม่ได้กินข้าว3 วันหรอกมันเป็นยังไง ทำไมจะต้องยอมก้มหัวให้ผู้ที่อยู่เหนือกว่าเพื่อเงินอันน้อยนิด นั่นเป็นเพราะว่าแกไม่เคยลิ้มรสความรู้สึกหิวเลย แกไม่รู้หรอกว่าความหิวแบบนั้นจะมีความรู้สึกแบบไหน ใจมันสั่นวิงเวียนศีรษะแขนขาไร้เรี่ยวแรงหายใจไม่สม่ำเสมอแกไม่มีทางได้สัมผัสมันเลย บางคนถึงกับยอมคุกเข่าเพื่อขอซาลาเปาหนึ่งลูก สำหรับอูตงไห่แล้วแม้ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ช่วงวัยชราจริงๆแต่ร่างกายก็แย่กว่าตอนวัยรุ่นมากอย่างแน่นอนเขามีเงินมีตำแหน่งมีอำนาจแต่กลับว่าไม่ได้อ่อนเยาว์แล้วดังนั้นเขาเห็นนายท่านซ่งเปลี่ยนแปลงไปมากอย่างนี้ในใจลึกๆก็เกิดความโหยหาอย่างไม่อาจเทียบเทียมได้ อย่าว่าแต่ซื้อยาวิเศษนี้ด้วยราคา500ล้านเลยแม้ว่า 5,000 ล้านเขาก็สามารถขบเคี้ยวฟันซื้ออย่างไม่เสียดายเงิน หลังจากที่อูซินโดนพ่อดุท่าทางก็เปลี่ยนเป็นแย่มาก เขาจึงไม่กล้าเอ่ยปากพูดต่อต้านพ่ออีกเพราะเขารู้จักนิสัยของอูตงไห่ถ้าตัวเองขืนพูดมากอีกหน่อยอาจจะถูกทุบตีต่อหน้าผู้คน เมื่ออูซินรู้สึกหงุดหงิดอยากจะหลบหนีไปอูตงไห่เห็นว่าเย่เฉินไม่ตอบสนองข้อเสนอของตัวเองจึงรีบกล่าวตำหนิอูซินที่กำลังจะถอยหนีทันทีไอ้สารเลวยังไม่รีบเข้ามาขอโทษอาจารย์เย่อีก อ้าวเชี่ยเวรแล้วไง แววตาของอูซินตกตะลึงอย่างไม่อาจหาใดเปรียบจึงพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวว่าพ่อให้ผมขอโทษเขาเหรอ อูตงไห่พูดตะคอกอย่างเย็นชาใช่ เข้ามาขอโทษขอขมาอาจารย์เย่เดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะไม่ให้อภัยแก อูซินที่อยู่ภายใต้การจับตามองของผู้คนมากมายถูกพ่อของตัวเองสั่งและตำหนิอย่างนี้ในใจลึกๆก็อยากจะกัดลิ้นแม่งให้ตายไปเลย โดยเฉพาะซ่งหว่านถิงก็มองตัวเองอีกทั้งสายตาของนางดูเหมือนจะเป็นการเยาะเย้ยและขบขัน สิ่งนี้ทำให้อูซินอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกเอาเลย ในเวลานี้จริงๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะทนไม่ไหวแล้วจึงโพล่งพูดออกไปพ่อ ต่อให้พ่อตีฉันให้ตายฉันก็ไม่สามารถขอโทษไอ้คนจนๆคนนี้ได้หรอกนะ พูดจบก็หมุนตัวเดินออกไปข้างนอกทันที อูตงไห่เห็นสถานการณ์เป็นเช่นนี้ก็โมโหอย่างมากเลยทีเดียว ลูกชายของตัวเองข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือไม่รู้จักกาลเทศะ แม้ว่าคุณจะเป็นมหาเศรษฐีบางครั้งควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนก็จำเป็นต้องอ่อนน้อมถ่อมตนหากควรคุกเข่าก็จำเป็นต้องคุกเข่าไอ้เวร ยาวิเศษนี้หากตัวเองไม่เคยเห็นมาก่อนก็ช่างเถอะในเมื่อเห็นแล้วก็จะพลาดไม่ได้ ถ้าหากพลาดไปคงจะเสียใจไปทั้งชีวิตแน่ เผชิญหน้ากับเหตุการณ์แบบนี้ศักดิ์ศรีของลูกชายแม่งมันแดกได้เปล่าล่ะ ตอนที่เขาเตรียมจะเรียกอูซินนั้นเย่เฉินที่ไม่ได้พูดจาอะไรเลยยิ้มพร้อมพูดว่าประธานอูในเมื่อคุณชายอูไม่พอใจคุณก็ไม่ต้องไปบังคับให้เขาลำบากใจหรอกนะดังที่กล่าวว่าการทำอะไรโดยฝืนมักได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีบังคับให้ขอโทษก็ไม่ได้มีความหมายอะไรทั้งนั้น พูดจบเขาก็ไม่สนใจอูตงไห่อีกหันไปพูดกับนายท่านซ่งว่าท่านซ่งยาวิเศษนี้อย่างน้อยก็สามารถยืดอายุท่านได้10 กว่าปีอยากจะมีอายุถึง100 ปีได้อย่างสบายสบายหวังว่าเมื่อคุณฉลองอายุครบรอบ100 ปีอย่าลืมเชิญผมด้วยนะ เมื่อนายท่านซ่งได้ยินประโยคนี้ น้ำตาก็คลอเบ้าทันทีด้วยความซาบซึ้ง จู่ๆก็คุกเข่าลงพื้นดังฟุบอีกทีซะอย่างนั้น พลางพูดด้วยความจริงใจ ข้าพเจ้าซ่งจีโมขอก้มแสดงความเคารพบุญคุณของอาจารย์อีกครั้งครับ บุญคุณของอาจารย์เย่จะไม่ลืมตลอดชีวิตเลยแหละฮือฮือ เย่เฉินยิ้มพร้อมพยักหน้าพูดอย่างเนิบเนิบหนึ่งประโยคว่า นายท่านลุกขึ้นได้แล้วขอบคุณผมแค่คนเดียวไม่ได้หรอกนะ ต้องขอบคุณหวันทิ้งหลานสาวที่แสนดีของคุณด้วย ถ้าไม่ใช่เพราะเธอผมก็คงไม่รู้จักตระกูลซ่งของพวกคุณหรอก ยิ่งไม่มีทางที่จะมอบยาที่ล้ำค่าเช่นนี้ให้ท่านอย่างแน่นอน ดังนั้นอย่าปฏิบัติต่อเธออย่างไม่ยุติธรรมนะครับ ประโยคนี้ทำให้ซ่งหวันถิงกับสั่นคลอนไปทั้งตัว ในใจของเธอรู้ดีเย่เฉินกำลังมอบของขวัญล้ำค่าให้กับตัวเธอ มันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่อาจประมาณว่าสามารถทำให้ตัวเองสามารถสืบทอดทายาทตระกูลซ่งได้เลย บทที่ 574 ในเวลานี้เธอมองไปที่เย่เฉินอย่างซาบซึ้ง ความรู้สึกที่มีต่อเขาก็ยิ่งร้อนระอุขึ้นมาอีก เธอถึงขึ้นกับรู้สึกว่าบุญคุณที่เย่เฉินมีต่อตัวเองเพียงพอที่จะเอาชีวิตของตัวเองชดใช้ได้เลย เมื่อซ่งหลงวี่ได้ยินคำพูดนี้ในใจก็คับแค้นมากเขาไม่พอใจ เขาไม่พอใจที่เย่เฉินยุ่งเรื่องชาวบ้านเยอะเกินไป ไม่พอใจที่เขาต่ออายุนายท่านซ่ง และยิ่งไม่พอใจที่เขายกคุณงามความดีให้กับซ่งหวั่นถิง แต่ว่าเขาไม่กล้าแสดงความขุ่นเคืองในใจเลยแม้แต่น้อย ทำได้เพียงอดทนไว้ในใจได้เท่านั้น ในเวลานี้นายท่านซ่งพยักหน้าอย่างหนักพูดด้วยความจริงใจ ซ่งจีโมจะจดจำคำเตือนของอาจารย์เย่เอาไว้ พูดจบเขาก็เอนตัวลงไปคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพอีกที ในเวลานี้นายท่านซ่งคุกเข่าโคโถคำนับแสดงความเคารพถึง2ครั้ง เย่เฉินมีโอกาสที่จะหยุดเขาไว้ได้ แต่ทว่าเย่เฉินกลับไม่ทำแบบนี้เหมือนเคย เหตุผลง่ายๆก็เพราะเย่เฉินคิดว่าเขาควรคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพ ที่ตัวเองมอบการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ให้เขา ทำให้เขามีอายุยืนยาวขึ้นอีก10 ปี การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ อย่าพูดว่าคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพให้กับตัวเองเลย แม้ว่าต่อไปจะคุกเข่าเคาะหัวคำนับแสดงความเคารพวันละ2 ครั้งกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยากเย็นอะไร คนธรรมดาที่ศรัทธาในเทพเจ้ายังกราบเช้ากราบเย็น3 เวลาหลังอาหารทุกวันเลย นับประสาอะไรแค่นี้ ขอถามหน่อยเทพเจ้าสามารถเพิ่มอายุขัยให้เขาอีก10 ปีได้ไหมล่ะ ไม่มีทางเป็นไปได้ ในเมื่อเทพเจ้าทำไม่ได้แต่ตัวเองทำไมถึงทำได้ล่ะ ดังนั้นการที่นายท่านซ่งได้คุกเข่าเคาะหัวเพื่อแสดงความเคารพนั้นเป็นสิ่งที่เห็นสมควรแล้วอามิตพุทธ เมื่อลูกหลานตระกูลซ่งเห็นเช่นนี้ ต่างก็เดินก้าวขึ้นมาข้างหน้านำหน้ามาด้วยซ่งเทียนหมิงลูกชายคนโต และตามมาด้วยลูกคนที่3คนที่4พี่น้องทั้ง3คนเดินมายังข้างหน้า คุกเข่าข้างหลังนายท่านซ่งทันที ซ่งเทียนหมิงสองมือยกขึ้นสูงพูดเสียงดังว่าขอบคุณอาจารย์เย่ที่มอบโอกาสนี้ให้พ่อของผมซ่งเทียนหมิงลูกชายคนโตของตระกูลซ่งขอโคโถแสดงความเคารพต่ออาจารย์เย่ พูดจบเขาก็เคาะหัวแสดงความเคารพหนึ่งครั้งค้างไว้นานโดยไม่ยกหัวขึ้นมา น้องคนที่สามและคนที่สี่ของเขาก็หัดทำแบบเดียวกันต่างก็ก้มหัวแสดงความเคารพ ซ่งหลงวี่และซ่งหว่านถิงก็รีบก้าวตามไปข้างหน้าคุกเข่าลงตามหลังคนทั้งสาม ทว่าในใจของซ่งหลงวี่โกรธแค้นอย่างมากแต่ยังตะโกนเสียงสูงด้วยสีหน้าที่จริงใจว่าขอบคุณอาจารย์แย่โอ้ไม่อาจารย์เย่ที่มอบโอกาสเช่นนี้ให้คุณปู่ซ่งหลงวี่หลานชายคนโตของตระกูลซ่งขอก้มหัวแสดงความเคารพอาจารย์เย่ครับ ซ่งหว่านถิงมองไปยังเย่เฉินด้วยสายตาที่ลึกซึ้งวิบวับเป็นประกายแวบหนึ่งในสายตาค่อนข้างซับซ้อนเพราะมีความรู้สึกมีความศรัทธามีความเลื่อมใสและมีความกลัวเกรงอีกทั้งยังมีความใคร่ หลังจากนั้นเธอก็คุกเข่าลงกับพื้นพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะว่าขอบคุณอาจารย์เย่ที่มอบโอกาสนี้ให้กับคุณปู่ซ่งหว่านถิงหลานสาวคนโตตระกูลซ่งก้มหัวแสดงความเคารพอาจารย์เย่ค่ะ ส่วนบรรดาหลานชายตัวน้อยหลานสาวตัวน้อยที่เหลือก็เรียนรู้ทำตามอยู่ด้านหลังต่างก็คุกเข่าก้มหัวแสดงความเคารพ วันนี้นายท่านซ่งมีอายุครบ80ปีเต็มแล้ว เดิมทีเขาควรจะนั่งอยู่บนตำแหน่งหลักรับการอวยพรและน้อมกราบของลูกๆหลานๆตระกูลตัวเอง แต่ทว่าในตอนนี้เด็กๆทุกคนที่ใช้แซ่ซ่งทั้งหมดสำหรับนายท่านซ่งที่อายุ 80 ปีถือว่าสูงสุดและหลานอายุตัวน้อยสุดก็อายุประมาณ 7-8 ขวบใครก็ตามขอเพียงแค่แซ่ซ่งทั้งหมดล้วนแต่คุกเข่าหันหน้าไปทางเย่เฉินด้วยใบหน้าที่เงียบสงบก้มหัวแล้วเคาะหัวแสดงความเคารพอย่างจริงใจจนไม่อาจบรรยาย ภาพฉากนี้ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างก็ตกตะลึงจนตาค้างอึ้งไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี นะนี่พวกเขาเป็นถึงตระกูลอันดับหนึ่งในจินหลิงเชียวนะ ตอนนี้คนทั้งตระกูลล้วนแต่คุกเข่าและเคาะหัวแสดงความเคารพให้กับอาจารย์เย่ที่ยังเป็นวัยรุ่น แต่ว่าคนในเหตุการณ์ไม่มีใครรู้สึกเลยว่าการคุกเข่าของคนทั้งตระกูลนี้เป็นความอัปยศแต่อย่างใด ในทางกลับกันในใจของพวกเขาล้วนแล้วแต่มีความอิจฉา ถึงขนาดที่ริษยาอย่างมากๆเลยล่ะ ทำไมเหรอ ก็เพราะโอกาสดีๆอย่างนี้ทำไมไม่ตกลงมาที่ตัวเองบ้างล่ะ บทที่ 575 ในเวลานี้อูตงไห่เริ่มเกิดความอิจฉาริษยาต่อนายท่านซ่งอย่างรุนแรงขึ้นแล้ว ถ้ารู้ว่ายาเม็ดนี้มีความวิเศษมากขนาดนี้แม้ว่าตัวเองจะต้องฉกชิงวิ่งราวต่อหน้าสาธารณะก็ไม่สนเขาจะต้องแย่งมาอยู่ในมือของตัวเองให้ได้ เพียงแค่น่าเสียดายตัวเองมีตาหามีแววไม่ดันไปทำให้เย่เฉินเกิดความขุ่นเคืองซะแล้ว ก่อนหน้านี้ที่ตัวเองอยากจะฆ่าเย่เฉินให้ตายเพื่อให้ลูกชายของตัวเองตามจีบซ่งหวั่นถิงได้ง่ายขึ้น แต่ภายหลังเขาคิดแค่ว่าอยากจะเอายาวิเศษนี้มาจากมือของเย่เฉิน ส่วนในอนาคตลูกชายจะแต่งงานกับใครคำถามนี้เมื่อเผชิญหน้ากับยาวิเศษก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแล้วแต่งกับใครก็ช่างโคตรพ่อมันเถอะนะ ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสช่วงที่คนของตระกูลซ่งคุกเข่าลงแยกตัวออกมาจากวิลล่าตระกูลซ่งเตรียมที่จะพาอูซินที่ใบหน้ามีแต่ความเกลียดแค้นกลับมา อูซินพูดด้วยความโมโหว่าพ่อคุณให้ผมกลับไปทำไม ให้ผมกลับไปขอโทษไอ้เศษสวะนั่นเหรอ ใช่แล้ว อูตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงว่าขอโทษไปก่อนถ้าหากว่าขอโทษแล้วยังไม่ได้ผลก็ค่อยนั่งคุกเข่าขอโทษ หากว่าคุกเข่าขอโทษแล้วยังไม่ได้ผลอีกแกก็เอาหัวกระแทกพื้นเพื่อเป็นการขอโทษสรุปแล้วมึงทำไงก็ได้จะต้องทำให้เขาหายโกรธ พ่อมีสิทธิ์อะไร อูซินระเบิดออกมาทันที ให้ผมเคาะหัวเพื่อเป็นการขอโทษไอ้นั่นเหรอ งั้นพ่อฆ่าผมให้ตายเลยยังจะดีสักกว่า คุณดูไม่ออกเหรอว่าซ่งหวั่นถิงชอบเขา ถ้าหากยอมรับผิดเคาะหัวเพื่อเป็นการขอโทษเขา งั้นผมก็ไม่มีโอกาสที่จะตามจีบซ่งหวั่นถิงได้แล้วสิ อูตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ตอนนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าแกจะได้แต่งงานกับซ่งหว่านถิงหรือไม่ แต่เป็นฉันที่สามารถจะมีปัญญาเอายาวิเศษของเย่เฉินมาได้หรือไม่ต่างหากเล่า ไอ้เวร อูซินพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวว่า แต่พ่ออายุยังน้อยนะอยากจะได้ของเล่นนั้นไปทำอะไรกัน อายุยังน้อยพ่องเหรอ อูตงไห่หัวเราะเยาะตัวเองเอ่ยพูดออกไป ไม่ว่าจะยังไงก็ตามจะต้องเอายาวิเศษที่มีอยู่ในมือของเย่เฉินมาให้ได้ ตอนนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้วเข้าใจไหม อูซินโกรธจนแทบอกแตกตายสงสัยพ่อตัวเองจะเสียสติไปแล้วแน่ๆจึงกล่าวว่าพ่อ นี่พ่อลืมแผนการของผมไปแล้วเหรอไง วันนี้ข้าหงห้าพรุ่งนี้ข้าไอเย่เฉิน เพราะเม็ดยาบ้าๆนั่นทำให้พ่อไม่สนใจอะไรแล้วทั้งนั้นเหรอ อูตงไห่จ้องมองเขาพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าทำไมแกถึงไม่เข้าใจอะไรสักนิดเลยวะเนี่ยศาสตร์ ถ้าเย่เฉินเป็นภูเขาที่บดบังหน้าของเราไว้ งั้นเราก็ต้องระเบิดให้มันราบคาบ แต่ว่าตอนนี้ในภูเขานั้นดันมีสมบัติมีค่าซ่อนอยู่ไง แกจะระเบิดให้มันราบคาบอย่างนี้ได้เหรอ ไม่เสียดายหรือไงเวน อูซินถามออกไปอย่างไม่รู้ตัวพ่อ นี่มันหมายความว่ายังไง สีหน้าของอูตงไห่สาดส่องความโหดเหี้ยมออกมา พูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นว่า ขุดสมบัติในภูเขาออกมาก่อนแล้วค่อยระเบิดให้ราบคาบนี้ถึงเป็นวิธีการที่คนฉลาดเลือกทำกัน รู้ยัง เมื่อฟังคำพูดนี้แล้วสีหน้าของอูซินค่อยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยพลางพูดเสียงราบเรียบออกไปพ่อครับหมายความว่าท่านจะเอายาวิเศษนั่นมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยฆ่าไอ้เย่เฉินทิ้งใช่ไหมครับ ใช่สิวะ อูตงไห่พูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นเมื่อกี้เย่เฉินก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอ เขาได้รับยานี้มาโดยบังเอิญในเมื่อเขามอบยาให้ซ่งจีโมโดยไม่เสียดายงั้นก็พิสูจน์ได้ว่าที่ตัวเขายังมียาเหลืออยู่ที่มิ ไม่อย่างนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็คงไม่มีใครเอายาที่เหลือแค่เม็ดเดียวมอบให้คนอื่นหรอกนะจริงไหม พูดมาจนถึงตรงนี้อูตงไห่พูดเสียงจริงจังออกมาด้วยใบหน้าที่แน่วแน่ฉันเดาว่าในตัวของเย่เฉินอย่างน้อยจะต้องมีเม็ดยาวิเศษอย่างน้อยๆ 3-4 เม็ดแน่ถ้าสามารถเอามาครอบครองได้รับรองว่าตระกูลอูของเราจะมีคนอายุเป็นร้อยปี อูซินรีบเอ่ยถามงั้นหลังจากได้รับเม็ดยาวิเศษมาแล้วพ่อยังจะทำตามแผนหรือเปล่าโดยฆ่าหงห้าและฆ่าไอ้เย่เฉินทิ้งซะ อัวไอ้เปรตนี่แม่งจะฆ่าอย่างเดียวเลยหรือ แน่นอน อูตงไห่พูดด้วยสีหน้าที่มืดคลึ้มเสียงต่ำว่าไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นนะโว้ยทุกคนในจิงหลินที่ยืนอยู่ฝั่งเย่เฉินฉันจะฆ่าทิ้งมันทีละคน รวมถึงซ่งจีโมตาเท่าสารเลวนี่ด้วย แม่งเอ้ยมีหน้าละไอ้ตาแก่นี้แม้แต่หน้าของฉันก็ไม่ไว้ ที่แท้มันก็เจอของดีมีค่าที่ยิ่งใหญ่บนตัวเย่เฉินนี่เองศาสตร์กูเพิ่งเข้าใจ อูซินถามด้วยความอยากรู้พ่อนี่จะลงมือจัดการกับตระกูลซ่งด้วยหรือ อูตงไห่พยักหน้ามองดูรอบๆด้านจนแน่ใจว่าไม่มีใครถึงจะพูดอย่างจริงจังคิดหาวิธีเอายาวิเศษมาให้ได้ก่อนแล้วค่อยฆ่าหงห้าแล้วไอ้เย่เฉินทิ้งซะถึงตอนนั้นฉันจะให้หนทางมีชีวิตรอดแก่ตระกูลซ่งให้พวกเขาส่งตัวซ่งหวานทิ้งแต่งงานกับแกอย่างเชื่อฟังถ้าหากถึงตอนนั้นเขายังมองข้ามความหวังดีอีกก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจก็แล้วกัน พูดจบอูตงไห่ก็พูดอีกครั้งแต่ว่าก่อนอื่นแกจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของฉันห้ามทำโดยใช้อารมณ์เด็ดขาดแล้วไปเอายาวิเศษมาให้ได้